นาแจกยอนปะทะชอนยูแจ ใครกันแน่ที่เป็นราชาครึ่งเสี้ยวที่แข็งแกร่งกว่ากัน คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม DBZ DARKHEART ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม <laughs> ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านอย่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างจะ clickbait นิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆคือเรายังให้คำตอบเลยไม่ได้มากนะครับว่าสรุปแล้วใครมันเก่งกว่าใครนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า feat เนี่ยคือแทบยังไม่มีทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะเอนไปทางนาแจกยอนเล็กน้อยนะครับซึ่งก็มันก็แค่เล็กน้อยอ่ะนะครับผมสุดท้ายแล้ว statement มันก็ยังเอียงไปทางชอนยูแจอยู่ดีนะครับแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเราไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผมจุดประสงค์คลิปนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นการวิเคราะห์เนื้อหาของไอ้สองคนนี้ด้วยนั่นเองนะหรือว่าเนื้อหาเรื่องในอินชอนเนาะก็โอเคมามันจะเป็นยังไงก็มานั่งฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมก็เริ่มจาก topic หลักเราก่อนเลยก็แล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยชอนยูแจหรือว่านาแจกยอนเนี่ยคนไหนแข็งแกร่งกว่ากันในความคิดของผมนะก็โอเคเดี๋ยวเราลองมาไล่ feat ของนาแจกยอนกันก่อนก็แล้วกันเนาะก็อย่างแรกนะนาแจกยอนบรรลุด้านความเร็วนะครับผมบรรลุด้านพละกำลัง แล้วก็จุดอ่อนก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความทนทานนะครับผมก็คือสังเกตได้จากตอนที่โดนกลุ่มอะไรกระทืบเข้าไปนะก็คือพอโดนแบบว่าหนักๆเข้าไปจริงๆเนี่ยนะครับผมด้วยความแน่นอนแหละว่าแกไม่มีใจจะสู้ต่อเว้ยนะครับแต่ว่าก็อยู่เห็นกันอยู่แล้วมันยังไงมันก็อ่วมกว่าแบบจีกงซอฟอะไรพวกนี้ที่มันอื่นๆแน่นอนนะหรืออย่างเช่นมาแทซูอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ายังไงก็อึดกว่านาแจกยอนอยู่แน่นอนเนาะฉะนั้นเนี่ยว่ากันตามตรงในด้านความทนทานเนี่ยนาแจกยอนเนี่ยจะดู ต่ำกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาในหมู่ราชา top tier นิดนึงนะแต่ก็แลกมาด้วยการที่ว่า 1 คือการมี special skill ของตัวเองนะครับผมแล้วก็ มีความเร็วแล้วก็พลังโจมตีที่รุนแรงมากๆนั่นเองเนาะโดยสไตล์การต่อสู้ของนาแจกยอนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแท็กกยอนนั่นเองนะครับผมก็มีหลายท่วงท่าเลยนั่นเองนะแล้วก็ special skill ของเขานะครับกับท่าหมุนว่างเปล่าอะไรของเขาเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าก็เป็นท่าที่โกงนะโกงมากนะครับผมก็คือ เขาเรียกว่าอะไรพอมีการโจมตีไหนที่แบบว่าเข้ามาใกล้ๆใช่ปะหรือแบบว่าพอโดนสัมผัสโดนตัวปุ๊บนะครับก็จะสามารถอารมณ์เดียวกับฮยองซอกเลยนะครับก็คือเหมือนแบบว่าผัดเหนะครับผมหักเหนะทิศทางนะครับผมของพลังนั้นนะครับแล้วก็ทำการสวนกลับได้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโกงนะนะครับผมเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าเวอร์ชันอัปเกรดของฮยองซอกเลยก็ว่าได้นะครับผมเอาจริงๆนี่พอพูดถึงเรื่องนี้นอกเรื่องนิดนึงผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าหรือว่าเราลองมาทำเป็นแบบว่าจัดอันดับดีว่าแบบว่า Special Skill อันไหนโกงสุดนะครับผมอยากให้ทำไหมถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้ทำก็พิมพ์ไว้ได้นั่นเองนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลทางฝั่งนาแจกยอนคร่าวๆนั่นเอง นะครับผมนะซึ่งก็ทางฝั่งของชอนยูแจก็เหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมเพราะว่ามันได้รับการสืบทอดมาอีกทีนึงนะครับจากตัวของอะไรนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมจากเอาไปว่ายุคก่อนนั่นแหละนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางนาแจกยอนนะแล้วก็ชอนยูแจเนี่ยมันดัน skill การต่อสู้เหมือนกันเป๊ะเลยนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ย ปัญหามาอยู่ตรงนี้เว้ยพอ skill การต่อสู้มันเหมือนกันเป๊ะเนี่ย แล้วสรุปกูจะเลือกใครได้นะครับ <laughs> แล้วสรุปเราควรจะเลือกยังไงนะครับว่าใครแข็งแกร่งกว่าใครนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติ skill แม่งเหมือนกันเป๊ะบรรลุก็เสือกบรรลุด้านเดียวกันอีกแล้วคือแบบทุกอย่างก็ดูเหมือนกันไปหมดเนี่ยเราจะต้องเลือกให้ใครแข็งแกร่งกว่าใครนะครับฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวนะครับผมสิ่งเดียวเลยนะที่ผมคิดว่าสามารถจำแนกได้ว่าแบบ2คนนี้เนี่ยใครแข็งแกร่งกว่าใครเนี่ยก็คือ1นะเว้ยคือ statement เว้ยที่เป็นการกล่าวขานกันมานะว่าตัวชอนยูแจเนี่ยแข็งแกร่งกว่านาแจกยอนนี่ในด้านของ statement เนอะแต่ว่าทางนาแจกยอนเนี่ยก็จะมีส่วนโต้กลับเช่นเดียวกันนะจะเป็นส่วน feat นะครับที่ตัวนาแจกยอนเนี่ยโชว์มาโดยตลอดนั่นเองเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า weight ของ statement เนี่ยมันดูหนักมากกว่านะครับฉะนั้นผู้ชนะส่วนตัวนะผมให้แก่ชอนยูแจก็แล้วกันนะแต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบว่านาแจกยอนโกรธขั้นสุดแบบในตอนปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าแล้วแบบที่มันเหมือนว่า <laughs> ไอ้เจ้าตัว ที่เป็นผู้หญิงอ่ะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะอะไรนะเอาไปว่าแก๊ง Speed Number 3อ่ะโดนลักพาตัวไปอันนั้นนาแจกยอนผมคิดว่าน่าจะประหลอดแตกนะครับผมปีแตกเสร็จปุ๊บก็ไป ไล่บุกไปยันฐานเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่นาแจกยอนคิดว่าน่าจะบุกไปแหละนะครับผมขอเดาไว้ว่าบุกไปพอบุกไปเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่านาแจกยอนที่โกรธขีดสุดเนี่ยจะเก่งกว่าชอนยูแจหรือเปล่าเพราะส่วนตัวผมว่าน่าจะเก่งกว่ามันน่าจะแบบอารมณ์เหมือนจินลังที่แบบได้รับการ awake สักอย่างหนึ่งอ่ะประมาณนั้นเหมือนกับตอนที่สู้กับกีแทเนาะที่ตอนแรกจริงๆคือสู้กีแทไม่ได้เลยแล้วพอ awake มาก็คือแบบว่าตบกีแทได้พักหนึ่งแล้วก็แพ้อีกเดียวเลย <laughs> แต่ก็เรียกได้ว่านั่นแหละเนาะมันก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะแต่ถ้าเกิดแบบเอา base skill ปัจจุบันน่ะคือถ้าเกิดแบบคำอวยมันอวยมาขนาดนี้ว่าชอนยูแจแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อยมันก็ต้องเป็นยูแจแล้วป่ะนะครับผมโอเคครับมาตอนกับ part 2นะของคลิปนี้คือวิเคราะห์เนื้อหานะเอาจริงเรียกว่าไม่เชิงวิเคราะห์เนื้อหาหรอกนะครับเรียกว่าเป็นทฤษฎีของผมแล้วกันนะครับก็คือทฤษฎีที่มีชื่อว่าชอนยูแจนั้นความจริงแล้วเป็นคนดีนั่นเองนะครับผมนะ คือทฤษฎีนี้มีประมาณไหนผมนะคือมันประมาณง่ายๆเลยเว้ยคือ ไอ อะไรนะแก๊ง จระเข้ดำเนี่ย <laughs> มันบุกเข้ามาใช่ไหมใน อินชอนเว้ยนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผมเลยคิดว่า มันน่าจะทำเรื่องเลวร้ายมากๆหลายอย่างเว้ยแล้วแบบไอตัวหัวหน้าองค์กรมันก็น่าจะแข็งแกร่งประมาณนึงนะครับตัวชอนยูแจเนี่ยด้วยความที่ว่าฉลาดเนี่ยนะครับผมก็เลยทำเป็นเหมือนทรยศองค์กรนะเพื่อไปอยู่กับไอ้แก๊งเขาเรียกว่าอะไรไอ้ จระเข้ดำนี่นะหรือ Dark Crocodile เนาะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยถามว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อปกป้องพวกพ้องนะครับไม่ให้แบบว่าโดนฮุบไวเกินไปเพราะจะสังเกตว่าคือแม่งมีมานานมากเว้ยมันคือสงครามอ่ะคิดสภาพดิฝั่งนู้นเขามียุคศูนย์ใช่ป่ะถ้าเขามียุคศูนย์น่ะแล้วแบบว่าคือแม่งก็ดูเป็นยุคศูนย์ที่ดูจะเก่งด้วยที่มาจากจีนใช่ไหมที่ตัวแม่งแบบ <laughs> ตัวแม่งไม่รู้ไปโดนอะไรมาที่มันแบบให้หนังมันเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วก็มีทั้งราชายุคหนึ่งระดับราชายุคหนึ่งที่ high tier อย่างชอนยูแจอีกอ่ะแล้วก็ลูกน้องระดับนั้นน่ะคือมันจะไม่สามารถถล่มแก๊งสปีดได้ยังไงวะยังไงผมว่าถ้าเกิดแม่งแบบเอาจริงๆนะแม่งก็แค่แบบว่าวิ่งไล่ไปแล้วก็ถล่มก็ได้นะครับถึงแม้ว่าฝั่งสปีดนะมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฐานลับอ่ะแต่ผมมองว่าระดับชอนยูแจถ้าเกิดยูแจแม่งจะทรยศไอ้ฝั่งนาแจกยอนไปจริงๆนะเว้ยผมมองว่ายังไงฐานลับแม่งหาแป๊บเดียวก็ได้เว้ยระดับนั้นน่ะ นะผมก็เลยรู้สึกว่า น่าจะความจริงๆเนี่ย ชอนยูแจเนี่ยหรือยูแจเนี่ยอาจจะความจริง อยู่ฝั่งเดียวกับนาแจกยอนนะก็คือแบบทำเหมือนทรยศองค์กรไปนะทำเหมือนกับทรยศความจริงไอชอนยูแจอาจจะแบบว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกับนาแจกยอนแล้วก็แบบว่าทรยศไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมเพื่อแบบเป็นการสร้างภาพไงให้แบบว่าพวกนั้นเกลียดนะครับผมแต่ว่าก็จะได้ทำให้แบบว่าปลอดภัยอะไรประมาณนั้นนี่ก็เป็นไปได้นะนี่เป็นทฤษฎีของผมนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะส่วนวิเคราะห์เนื้อหาถามว่ามีอะไรอีกไหมอ่ะผมคิดว่าหลังจากนี้นะน่าจะไปสู้กันนะครับผมนาแจกยอนวิ่งบุกไปยันฐานพวกนั้นนะครับไปสู้แป๊บหนึ่งนะครับผมแต่สุดท้าย ต่อให้พลังอเวกขึ้นมาแต่ก็คงจะไม่ไหวฮยองซอกเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ฮยองซอกไม่ไหวฮยองซอกได้รับการอเวกได้เส้นทางมาตบพวกนั้นจนเกลี้ยงนะครับผมเป็นแล้วก็เปิดเผยนะครับว่าชอนยูแจเนี่ยนะครับความจริงแล้วเป็นฝั่งเดียวกับนาแจกยอนคืนดีกันนะครับผมเสร็จแล้วก็ไปทั้งคู่เลยนะครับทั้งนาแจกยอนแล้วก็ชอนยูแจนะไปเป็นขุมกำลังรบใหม่ของยุค2หรือว่ากลุ่มอะไรนั่นเองเนาะนี่คือเดาภาคอินชอนทั้งภาคเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นคิดว่าอาจจะไปกีแทเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คิดไม่ออกแล้วมันจะมีปมอะไรอีกนะครับอ๋อใช่อย่าลืมว่าจุนกูอาจจะมาอินชอนนะถ้าจุนกูมาอินชอนกูบอกเลยบันเทิงแน่นะเพราะว่าถ้าจุนกูมาเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับ ว่าจุนกูเนี่ยมันจะทำอะไรนะครับเพราะเป็นหนึ่งในตัวละครที่คาดเดาเลยไม่ได้เลยนะครับถ้ากีแทมายังพอ get ว่ามันจะมาแบบ มันมาเพื่อฆ่า <laughs> มันมาเพื่อหาพวกนะครับใครที่แบบจะเข้าร่วมก็เข้าร่วมใครที่ไม่เข้าร่วมมันก็แบบว่าปล่อยไปนะครับมันยังเดาได้ไงแต่จุนกูนี่คือไม่รู้เลยมันคิดอะไรอยู่จริงๆกันแน่นะถึงแม้ว่ามันจะคลั่งเงินก็ตามแต่บอกว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะเราก็ยังไม่รู้เลยจุนกูเลยที่เป็นอดีตของมันแล้วก็ต้องมาดูกันอีกทีนะก็โอเคนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด sub ให้ผมนะใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยของเลข8ก็แล้วกันเนาะส่วนนี้ขอไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆสวัสดีครับ